ไปใส่เสื้อพาเธอมานั่งแนบเนื้อดอลลี่จะไม่จากไปไหนดอลลี่จะไม่จากไปไหนดอลลี่จะไม่จากไปไหนอีกเลย
นี่ รู้จักเพลงนี้ไหม
อ๋อเพลงนี้อยู่ในหัวเลยดิ้นมันมาก
ช่วยร้องหน่อยขอเสียงหน่อย โยกไปทางซ้ายย้ายไปทางขวาเด้งไปทางหน้าเด้งมาข้างหลัง
อยากรู้ว่าอ้วนอย่างนี้เธอจะมีดีและที่ตรงไหนกันบ้าง
เสน่ห์ของฉันเหนียวหนึบอยากรู้ลองมาอึบกระดูสักตั้ง
โยกไปทางซ้ายย้ายไปทางขวาเด้งไปข้างหน้าเด้งมาข้างหลัง
โยกไปทางซ้ายเอามาแจมด้วย มาขอแจมด้วยเหรอ
เพลงอุบาท
ว้าย
แล้วที่ทำนั้นไม่อุบาทเลยนะ
มันเยอะจัง
ทำอย่างก็เขื่อนพัง โอ้โห ทำไมเก็บได้เยอะขนาดนั้น
นี่น้ำจะท่วมไหมเนี่ย
ยังไม่มีที่สิ้นสุด
โอ้โห ระวังตกอพยพไปเนี่ย
เธอป่วยมากนะคะ
อ๋อป่วย
เด็กเลวรักวัวให้ผูกรักลูกให้ทุบ
เนี่ยถ้าไม่มัวรอตังทอนค่าทางด่วนมาถึงตั้งนานแล้วอ้าวไม่จ่ายค่ารถล่ะครับเป็นพระนั่งฟรี
พ่อคือบาทหลวงแม็กฟิลลี่
ฉันดีใจที่ท่านมา
พ่อรีบมาเร็วที่สุดแล้วแต่คนวัยพ่อถ้านกเขาไม่ขันมันก็ไม่มีชีวิตชีวานะ <laughs> เธอคงเข้าใจพ่อเพิ่งรู้ว่าถ้าเอานิ้วแหย่ก้นก่อนออกศึกมันจะคึกคักแบบสมัยก่อน
โอเคค่ะฉันเข้าใจแล้ว
เสริมสร้างความมั่นใจคงเข้าใจนะ แกเป็นไงบ้าง
มีแต่แย่ลงค่ะหลวงพ่อ
จริงเหรอ
แกไม่ยอมกินไม่ยอมพูด ไม่ยอมให้ฉันแตะเนื้อต้องตัวด้วยซ้ำไป
ใช่ บางครั้งเราต้องเอาลูกอมเข้าล่อ
หลวงพ่อครับ
ว่าไง
ทั้งหมดส่งผมมาช่วยคุณนะครับผมบาทหลวงแฮร์ริสครับ
หวัดดียินดีที่รู้จัก
คุณจะไปดูเธอเลยไหมครับ
เดี๋ยวไปแล้วกัน ต้องสะกดวิญญาณผีเรือนก่อน เปิดดูก็รู้แล้วว่าต้องเป็นมิติลี้ลับไนท์ที่ช็อก เราจะประมาทไม่ได้ ความทุกข์โศกอยู่รอบกายเรา ความเจ็บถาโถมมาที่เรา จงเรียกยังไม่ทันเรียกเลยมันมาแล้ว จงเรียกเราในนามของพระองค์ขอขอบคุณ <coughs> เข้าปากแมลงวันไอ้มารผจญ พระองค์ขอได้โปรดช่วยลูกปลดปล่อยอสูรตัวนี้ด้วย ขอบคุณพระองค์ โล่งท้องไปเยอะเลย โอ้ยถั่วดำข้าวเหนียวเปียกมาแล้วโอ้ย โอ้ย โล่งไปเลยหมดไปสักทีมาละผัดไฟแดง ขอบคุณพระองค์ที่ให้ลูกได้ปลดปล่อยมัน
หลวงพ่อจัดการเลยครับ
ช่างแม่งอยากเฮี้ยนให้เฮี้ยนไป
หลวงพ่อช่างไม่ได้นะครับหลวงพ่อ
แล้วคุณเห็นหรือเปล่านั่นน่ะ
ตาดำๆเถอะครับหลวงพ่อครับ
ก็ได้ก็ได้ นะโมพุทโธลิโพกระทิงแดง
โอ้โหโดบใหญ่เลย
เย็นไหมเย็นไหม
โอ้ยหนาววูบเลย
นึกยังไงทำหน้าอย่างนี้ อึบไว้ลูก สมาธิลูกสมาธิ
โอ้โหโอ้โห พระองค์โอ้โหโอ้โห
จงสวดมนต์ พระผู้ปกป้องมวลมนุษย์ โปรดทอดพระเนตรมายังข้าผู้รับใช้เถิด
ใส่หัวไปให้พ้นๆเลยนะไอ้นักบวชบ้า
กินช้างเน่ามาหรือไง หุบปากแล้วอมคอเล็ดซะ
พระผู้ศักดิ์สิทธิ์
แม่ของคุณก็อยู่ที่นี่แฮร์ริส ฝากบอกอะไรแม่ไหมฉันจะช่วยบอกต่อให้
ฝากสิลูกออกมาได้แล้วแม่ โอ้ย
โดยไม่หนกเลย
ผมทำงานอยู่นะ
แล้วเจอกันค่ะคุณนายแฮร์ริส
พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ทรงอานุภาพ ผู้คงอยู่ตลอดกาลบิดาแห่งพระเยซูคริสต์และพ่อของบุตรในท้องพระแม่มารี พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ทรงมหิทธานุภาพผู้คงอยู่ตลอดไปผู้ซึ่งเคยส่งทรราช ลงสู่ขุมไฟนรก
เล่นลิ้นกับพระเหรอ
ผู้ทรงบุตรชายมายังโลกเพื่อขย่ำพยัคฆ์ร้าย
ไวกว่าเร็วกว่า
ผู้ทรงพลังไปช่วยนักกีฬาในกีฬาซีเกม
นอนกับฉันนอนกับฉัน
หลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อนี่ หลวงพ่อเป็นนักบวชนะไม่ใช่ครูสอนเปียโน ในนามของพระบิดา พระบุตรและพระจิต โอ้โหเต็มหน้าเลย สบายเคยไปเล่นที่เชียงใหม่แล้วแบบนี้ อ้าว นะ ขำขำ มา นี่ครับหลวงพ่อครับสะอาดเอี่ยมเลยครับ
ขอบใจ ขอบใจแหม ขอบใจนะของเก่าออกหมดเลย โอ้ย
แกแพ้แล้วแมตฟิลี่อาวุธแกทำอะไรข้าไม่ได้
ทำดัดเสียงเป็นนักพากย์มาสวดมนต์กันเถอะลูก
พระบิดาผู้สถิตบนสวรรค์ หยุดหัวเราะนะ
ผู้มีนามศักดิ์สิทธิ์
หยุดนะ
อาณาจักรอันประเสริฐ
แม่ก็ชอบใส่ลูกเขาของแก
เล่นถึงแม่แล้วตบหัวพุ่ง ปากหมานัก ยิงแม่งเลย
เล่นปืนเลยเหรอ